สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูเก่งอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับคุณครูเก่งจะมาสอนทำนะครับแบบฝึกหัดที่คุณครูเก่งแจกไปนะครับล่าสุดนะครับใบงานป.1 ป.2 ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ พร้อมแล้วนะครับให้นักเรียนเปิดมาทำกันเลยก่อนที่นักเรียนจะเปิดนะครับให้นักเรียนนะครับมา เขียนชื่อนามสกุลชั้นนะครับเลขที่ไม่ต้องเขียนนะครับ เขียนตัว เต็มบรรทัดนะครับสวยๆ ผู้ชายก็เขียนเด็กชายนะครับผู้หญิงก็เขียนว่าเด็กหญิงนะครับ อันนี้ของครูเก่งคุณครูเก่งก็จะเขียนเป็นชื่อครูเก่งเนาะครูเก่งเป็นผู้ชายคุณครูเก่งก็ต้องเขียนว่าเด็กชายนะครับ เด็กชายนะครับดิเรก ทำงานไม่ต้องรีบนะครับเด็กๆช้าๆตัวหนังสือจะได้สวยๆนะลูกนะ หัวกลมๆลูก คุณครูเก่งอยู่ป.1 คุณครูเขียนว่าป.1 คนไหนอยู่ป.2 นะครับก็เขียนว่าป.2 นะครับ เสร็จแล้วนะครับเปิดมา ก็จะเป็นสระเอานะครับสระเอา นะครับ สระเอาก็จะมีประกอบไปด้วยมี2สระผสมกันเป็นสระเอานะครับก็จะมีสระเอกับสระอานะครับออกเสียงว่าเอานะครับ a บวก r ออกเสียงว่าเอานะครับนี้สระเอานะครับ นักเรียนก็มาเขียนนะครับอันนี้ก็สระเอาเนาะ นักเรียนก็เขียนนะครับคำนี้อ่านว่าอะไรครับ กอเอาเกาดอเอาเดา บอเอาเบา รอเอาเรานะครับ เกา เดา เบา เรานะครับเสร็จแล้วเอามาเขียนเขียนให้เต็มบรรทัดอย่าเขียนลอยนะครับ เขียนลากเส้นมานะครับให้เต็มบรรทัดนะลูก เกา <coughs> เกานะครับ เขียนให้เต็มบรรทัดสวยๆอย่าหัวบอดนะ เกา เกา อันนี้เดาดอเอาเดาเขียนไปสะกดไปลูกดอเอาเดาดอเอาเดาดอเอาเดา เขียนให้เต็มบรรทัดนะเด็กๆหัวกลมๆลูกดอเอาเดาต่อมาเบานะครับ บอเอาเบา คัดไปสะกดไปนะเด็กๆบอเอาเบา บอเอาเบา บอเอา เบา ให้เต็มบรรทัดนะเด็กๆนะ ต่อมาเรา รอเอาเรา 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 เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเองนะครับ คนไหนเด็กเป็นผู้ชายก็เขียนว่าเด็กชายนะครับ คนไหนเป็นผู้หญิงก็เขียนว่าเด็กหญิงนะครับ เด็กชาย เขียนเต็มบรรทัดนะลูกนะ ดิเรก นามสกุลหนองเข้ เขียนให้เต็มเต็มบรรทัดนะลูกนะ หัวกลมๆ ชั้น คนไหนอยู่ป.1 ก็เขียนว่า 1 คนไหนอยู่ป.2 ก็เขียนเลข 2 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เด็กๆ ถ้ามันมีรูปแบบนี้เนาะ ให้เด็กๆนะครับ ระบายสีให้ครูเก่งด้วยนะ มันจะได้ น่าอ่านแล้วก็ น่าเรียนยิ่งขึ้นนะครับ เป็ดก็คุณครูเก่งก็จะใช้สีเหลืองระบายนะครับ การระบายสีก็ให้ระบายไปในแนวเดียวกันนะครับ สีมันจะได้ดูเนียนๆนะครับ เป็ดครูก็จะใช้สีเหลืองนะครับ ส่วนเท้าเป็ดคุณครูจะใช้สีดำนะครับ นักเรียนเห็นกรอบไหม กรอบตรงนี้ก็สามารถระบายได้นะลูกนะ หนูอยากระบายสีอะไรหนูก็จัดเลย คุณครูก็จะตีเส้นตามกรอบ ใบงานเราสามารถจินตนาการได้นะเด็กๆ ทั้งภาษาไทยทั้งศิลปะนะครับ เพราะว่าใบงานของครูเก่งทุกหน้าก็จะมีเป็นรูปภาพให้นักเรียนได้ระบายสีเนาะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเขียนอย่างเดียวนะครับ ก็ทำไปนะครับ วันละ2หน้า วันละ3หน้า เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ เด็กๆ แล้วก็ทบทวนไปนี่มันคือสระเอานะครับ สระเอา กอเอาเกา ดอเอาเดา บอเอาเบา รอเอาเรานะครับ เกาเดา เบาเรานะครับ ข้างในคุณครูเก่งก็จะระบายเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับ ระบายสีให้ระบายใจเย็นๆนะครับ เด็กๆ แล้วก็ระบายไปในแนวทางเดียวกันเนาะ ถ้าหนูจะระบายแนวนอน หนูก็ระบายแนวนอนนะครับ ถ้าหนูจะระบายแนวตั้ง หนูก็ระบายแนวตั้ง ฝึกนะครับ ระบายสีนะครับ ฝึกระบายสีเอาไว้เนาะ กล้ามเนื้อมือจะได้แข็งแรงนะครับ บางคนยังเขียนตัวหนังสือยังอ่อนปวกเปียกอยู่เลย เพราะว่ากล้ามเนื้อไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ ถ้านักเรียนอยากจะให้ลายมือนักเรียนสวยนะครับ นักเรียนต้องออกกำลังกายกล้ามมือตัวเองบ่อยๆ ด้วยวิธีการเขียนบ่อยๆนะครับ แล้วก็ระบายสีบ่อยๆเนาะ กล้ามเนื้อมือนักเรียนจะได้แข็งแรง จะได้เขียนสระพยัญชนะที่มันเป็นคำได้แข็งแรง ไม่อ่อนปวกเปียก ครูเก่งก็จะเสร็จแล้วนะครับ หน้าแรกเนาะ ยังเหลือกรอบตรงนี้นักเรียนจะขีดก็ได้นะครับ ขีด ฝึกสมาธิขีดตกแต่งให้สวยงามนะครับอันนี้ก็ขีดไปนะครับ ให้สุดกรอบใบงานหน้าแรกแล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆ เสร็จแล้วนะครับ เปิดไปหน้าที่2เลยนะครับ เราก็ยังอยู่ในหน้าที่มันเป็นสระเอาอยู่นะครับ เด็กๆ หน้าที่เป็นสระเอานะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าสระเอานะครับ ให้นักเรียนนะครับ โจทย์เขาบอกว่าเขียนอักษรนะครับ แทนภาพที่กำหนดให้เป็นกลุ่มคำลงในช่องว่าง แล้วฝึกอ่านออกเสียงพร้อมกันนะครับ คุณครูเก่งนะครับ มีรูปมาให้นะครับ มีรูปที่ให้คือเป็นรูปที่ใช้แทนตัวพยัญชนะไทยนะครับ แล้วคุณครูเก่งก็จะมีสระมาให้เนาะ A กับ R ออกเสียงว่าเอานะครับ คุณครูจะมีรูปภาพมาให้เพื่อที่จะใช้แทนตัวพยัญชนะไทยนะครับ เด็กๆ พร้อมแล้วนะครับ ลองมาเติมกันเลยนะครับ รูปเต่านะครับ แสดงว่ามันคือตัวตอเต่า รูปเต่าใช้ตัวแทนพยัญชนะคือตอเต่านะครับ ตอเต่าบวกสระเอานะครับ หนูก็มาเขียนตรงนี้นะครับ สระเอออกหน้านะครับ เขียนตัวเต็มบรรทัดนะครับ เด็กๆ สระเอมาตามด้วยตอเต่านะครับ ตอเอาเตานะครับ เติมสระไอไว้รอเลยลูก อันนี้ตัวรูปฟันใช่ไหม รูปฟันแทนตัวพยัญชนะไทยคือตัวฟอฟันนะครับ เราก็จะได้เป็นคำแล้วนะครับ ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟ ตอเอาเตา ฟอไอไฟ เตาไฟ นะครับคำต่อมานะครับ ตัวนี้คือตัวอะไรครับ ออ่าง ถูกต้องไหม ออ่างก็ต้องแทนตัวออ่างเนาะ รูปออ่างก็แทนตัวออ่างนะครับ อ เอาเอา สระไอเติมเข้าไปนะครับ บอ ไอใบ เอาใบ อเอาเอา บอไอใบ เอาใบนะครับ ตัวต่อมานะครับ รูปนี้คือแทนรูปไก่เนาะลูกเนาะ แทนรูปไก่นะครับ เติมสระเอาเหมือนเดิมนะครับ ดูหน้าสระเนาะ กอเอาเกา รูปหอหีบนะครับ รูปหีบก็แทนตัวพยัญชนะก็คือตัวหอหีบนะครับ หอสระอะไรครับ มีวอแหวนไม้หันอากาศ ออกเสียงว่าสระอะไรครับ สระอัวนะครับ หอ อัวหัว กอเอาเกาหออัวหัวเกาหัวกอเอาเกาหออัวหัวเกาหัว รูปนี้รูปอะไรครับ ตอบรูปเต่าเนาะก็แทนตัวพยัญชนะตอเต่าเนาะ ตอ สระอะไร มีวอแหวนไม้หันอากาศมีวอแหวนมีไม้หันอากาศออกเสียงว่าอัวนะครับ ตออัวตัวนะครับ อันนี้รูปนี้ก็คือรูปหีบรูปหีบแทนตัวพยัญชนะไทยคือตัวหอหีบเนาะใส่สระเอก่อนมันคือสระเอาถูกต้องไหม หอเอาเหา อ่านว่า หออัวหัวเอ้ยโทษทีลูกตออัวตัวหอเอาเหาตัวเหาตออัวตัวหอเอาเหาตัวเหานะครับ ต่อมา รูปม้าก็แทนตัวมอม้าเนาะ มออัว มัวมอเอา เมา สะกดพร้อมกันครับมออัวมัวมอเอาเมามัวเมามออัวมัวมอเอาเมามัวเมานะครับอ่านว่ามัวเมานะครับ อันนี้ก็ใส่สระเอาเหมือนกันนะครับ A กับ R แล้วก็มาดูตัวรูป รูปนี้คือรูปเสือนะครับก็เป็นสอเสือสอเอาเสานะครับ ฟอ ไอไฟนะครับเสาไฟสอเอาเสาไฟไฟเสาไฟสอเอาเสาฟอไอไฟเสาไฟนะครับที่อ่านมาเป็นคำในลูก เตาไฟ เอาใบเกาหัว ตัวเหา เมามัว เสาไฟนะครับเสร็จแล้วนะครับเด็กๆให้นักเรียนเขียนชื่อไว้รอเลย คนไหนเป็นเด็กชายก็เขียนเด็กชายนะคะคนไหนเป็นเด็กหญิงก็เป็นเด็กหญิงนะลูกนะ เด็กชาย เด็กชายอะไรครับเด็กชายดิเรกนะครับ นามสกุลอะไรลูกนามสกุลใส่นามสกุลของหนูไปนะหนูจะมาใส่นามสกุลหนองเข้มได้นะลูกนะ ชั้นปอะไรคนไหนป.1ก็เขียนเลข1คนไหนป.2เขียนเลข2เสร็จแล้วเนาะเด็กๆเด็กๆจะเห็นรูปแบบนี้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 นะครับให้นักเรียนระบายสีมาให้ครูด้วยนะลูกนะ เต่าคุณครูก็จะใช้เป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ ระบายให้มันอยู่ในกรอบนะลูกนะอย่าเราระบายออกนอกกรอบมันจะไม่งาม ต่อมา รูปฟันนะครับ รูปฟัน รูปปาก ปากสีแดงนะครับ ปากทาลิปสีแดง นักเรียนจะไม่ตามครูก็ได้เนาะ เอาสีที่นักเรียนถูกใจ เสร็จแล้วเอาอ่าง อ่างครูก็จะเป็นสีฟ้า สีนักเรียนสามารถที่จะเลือกตามใจชอบนักเรียนได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสีตามครูเนาะ เอาให้มันเหมือนจริงที่สุดอะ จานครูก็จะเลือกสีชมพู ระบายสีมันจะได้ดูแบบใบงานมีชีวิตแต่เนาะนักเรียน ถ้านักเรียนมีรูปแต่นักเรียนไม่ระบายสีมา มันก็จะแบบว่าจืดจืดชืดชืดนะครับ ต่อมานะครับกอไก่เนาะ รูปไก่ครูก็จะระบายสีเหลืองนะครับ หญ้ารองไก่ครูก็จะใช้สีเขียวนะครับ รูปหีบใส่ผ้าคุณครูจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ผ้าครูก็จะใช้เป็นสีแดง ระบายสีฝึกกล้ามเนื้อนักเรียนนะครับ กล้ามเนื้อนักเรียนจะได้แข็งแรงเนาะ ต่อเต่าครูก็จะใช้เป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ ระบายสีไปให้ครบทุกอันเลยนะครับเด็กๆ ม้าคุณครูเก่งก็จะใช้ตัวสีน้ำตาลนะครับ เสือครูก็จะใช้ตัวสีเหลืองนะครับ มันก็จะมีหญ้าแล้วก็ระบายหญ้าด้วย ฟันครูก็จะใช้สีเนื้อ ริมฝีปากครูก็จะใช้สีแดงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เด็กๆ ยังเหลืออีกหนึ่งภาพตรงนี้เนาะ ก็ระบายด้วยนะครับ ครูระบายสีเหลือง ปากคุณครูก็จะใช้สีดำนะครับ เท้าก็เป็นสีดำนะครับ มันก็ระบายสีเขียว ตัวนี้เขาเรียกเป็นตัวโน้ตนะครับ เด็กๆ ก็ระบายได้ เด็กๆเสร็จกันหรือยังเอ่ย เรายังเหลือกรอบตรงนี้อีกด้วยนะครับ เด็กๆต้องระบายสีกรอบตรงนี้ด้วยนะ กรอบคุณครูเก่งจะใช้เป็นสีม่วงนะครับรอบนี้ ข้างในคุณครูเก่งก็จะระบายเป็น สีส้มนะครับสีส้มอ่อนๆ เสร็จแล้วนะครับหน้าที่2ของเรานะครับ นักเรียนเสร็จแล้วนะครับนักเรียนเปิดมาหน้านี้นะครับหน้านี้เรายังไม่ทำนะเดี๋ยวเรามาอ่านหน้านี้กันก่อนเนาะ โอเค เอาให้จบสระเอาเลยนะครับเด็กๆทีนี้นะครับเราลองมาอ่านกันนะครับเด็กๆ คนเก่งอ่านได้ไหมเอ่ยดูภาพแล้วอ่านใต้ภาพ คำนี้อ่านว่าอะไรครับเด็กๆอ่านแบบสะกดนะครับ พออูภูขอเอาเขาภูเขา กอเอาเกาหออัวหัวเกาหัว ตออัวตัวหอเอาเหาตัวเหา ผอเอาเผาฟอไอไฟเผาไฟ ขอเอาเขาวออัววัวเขาวัว สอเอาเสาผออุผุเสาผุ งออูงูหอเอาเหาเหาไม่เอกเห่างูเห่า ตอเอาเตาเตาไม่เอกเต่าทออะทะลอเอเลเต่าทะเล ทีนี้เด็กๆมาอ่านเป็นคำเลยนะครับภูเขา เกาหัว ตัวเหา เผาไฟ เขาวัว เสาผุ งูเห่า เต่าทะเล เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนระบายสีหน้านี้แล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะครับ อันนี้ให้เด็กๆทำกันเองนะครับ เสร็จแล้วเรามาเปิดหน้านี้ครับ เปิดย้อนกลับมาหน้านี้นะครับ เปิดย้อนกลับมาหน้านี้จะเจอหน้านี้นะครับ เด็กๆ เมื่อกี้นี้เราอ่านคำไปแล้วนะครับ เราลองเอาคำจากหน้าเมื่อกี้เนี่ยที่เราอ่านนะครับ ลองเอามาเติมกันนะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย รูปนี้คือรูปภูเขาใช่ไหมหนูก็เขียนคำว่า ภูเขานะครับ พออูภูขอเอาเขา อ่านว่าภูเขานะครับ อันนี้ สออะไรครับ สอเอาเสานะครับ ผอ อุผุ อ่านว่าเสาผุนะครับ อันนี้นะครับ เกาหัวเนาะ กอเอาเกา หอ อัว หัว อ่านว่าเกาหัวนะครับ อันนี้ ตออัวตัว หอเอาเหา อ่านว่าตัวเหานะครับ อันนี้ ขอเอาเขา วอ อัววัว อ่านว่าเขาวัวนะครับ รูปต่อมานะครับ เผาไฟ ผอพึ่ง ผอเอาเผา ฟอ ไอไฟ อ่านว่าเผาไฟนะครับ อันนี้งูเห่า งออูงู หอเอาเหา เหาไม้เอกเห่า อ่านว่างูเห่า อันนี้เต่าทะเล ต่อเอาเต่า เต่าไม้เอกเต่า ทออะทะ ลอเอเล อ่านว่าเต่าทะเล อาทีนี้นักเรียนอ่านเป็นคำนะครับ ภูเขา เสาผุ เกาหัว ตัวเหา เขาวัว เผาไฟ งูเห่า เต่าทะเลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อนะลูกนะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะเด็กๆ หัวกลมๆ อยู่ชั้นอะไรก็เขียนชั้นนั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เด็กๆระบายสีครับ ภูเขานะครับ ให้ระบายสี น้ำตาลนะครับ แต่เราจะระบายหญ้าก่อน ระบายสี ให้เนียนๆนะครับเด็กๆ